ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้ว เลยเข้าไปที่ร้านค้าแล้วกดยกเลิกการเชื่อมโยง พอจะเพิ่มตะกร้าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ตัวเองจะหาคำว่า TikTok Shop ไม่เจอค่ะ ต้องทำไง โอเค ให้สไลด์ไปให้เจอสไลด์คลิปหน้าช่องของครูนอร่านะคะ ไปให้เจอคลิปนี้อ่ะในคลิปนะสอนวิธีการสมัคร TikTok Shop Creator ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปเลยดูเนาะ อ่ะคำถามนี้นะคะ TikTok Shop Seller สามารถเลือกขนส่งเองได้ไหมคะ ปัจจุบันเดือนพฤษภาปี หกหก ตอนนี้ยังไม่สามารถเลือกขนส่งเองได้นะคะ ส่วนอนาคตจะเป็นไงก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ จะยกเลิกบัญชีเชื่อมต่อกับร้านค้าต้องทำไงคะ คือไม่ได้รับค่านายหน้า ถ้าเป็น seller ของเรานะคะ เราไม่ได้ค่านายหน้าเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ร้านของเราให้กดปุ่มตรงนี้นะคะ ขีดสามขีดมุมบนขวามือของฝั่ง TikTok Shop นะคะ แล้วกดที่ดูข้อมูลการเชื่อมโยง แล้วด้านล่างมันจะมีว่าส่งคำขอยกเลิกการเชื่อมโยง เราก็กดส่งคำขอค่ะ ร้านค้าเขาสามารถปฏิเสธการขอยกเลิกเชื่อมโยงจากเราได้นะคะ โดยร้านค้าจะต้องเข้ามาดำเนินการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าไม่งั้นก็คือ ร้านของเราก็จะได้รับการยกเลิกการเชื่อมโยงอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามากดปฏิเสธเนี่ย เราก็คือไม่สามารถถอนการเชื่อมโยงได้นะคะ แล้วก็ทักแชทไปแจ้งกับร้านค้าเขานะคะ ว่าเราต้องการยกเลิก ก็ต้องระวังนะคะ อย่าให้ใครมาเชื่อมโยงช่องของเราแบบง่ายๆเนาะ ค่าเรียนเท่าไหร่คะ ครูนอร่ามีสอนทั้งคอร์สออนไลน์ สอนทั้งแบบตัวต่อตัวผ่านทางแชทหรือตัวต่อตัวผ่านทางโทรศัพท์ หรือผ่านทางวิดีโอคอล หรือแบบมาเรียนเจอตัวกัน ซึ่งแบบราคามันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะเหมาะกับการเรียนรู้แตกต่างกันไปนะคะ บางคนอาจจะแบบมีพื้นเดิมอยู่บ้างแล้วนะ มาปรึกษากับครูนอร่า คุยกันทางโทรศัพท์ ชั่วโมงหนึ่งก็ get หมด รู้เข้าใจหมดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนในคอร์สอีก ส่วนบางคนก็ชอบแบบเรียนรู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็อาจจะไปเรียนในคอร์สออนไลน์ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเราเหมาะกับการเรียนแบบไหนนะคะ แนะนำให้ทักไปแชทปรึกษากับแอดมินครูนอร่าก่อนนะคะ ที่ ไลน์ แอดครูนอร่าเนาะ